สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ ล่าสุดนั้นโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียออกมาเตือนยูเครนว่ากำลังหมดหนทาง บรรลุข้อตกลงสันติภาพกับรัสเซียที่ยืดเยื้อมาแล้ว เกือบ สี่ ปี ขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนคนใหม่ก็เปิดตัวเลขทหารที่หนีทัพและพลเมืองหนีทหาร หลักแสน หลักล้านคนกันเลยทีเดียวนะครับ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้น ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันนะครับ ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้ง สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศ รวมถึงข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจ และก็สาระความรู้อื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่นำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ความเคลื่อนไหวของดมิตรี เปสคอฟ โฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าสถานการณ์ของรัฐบาลยูเครนนั้นกำลังเลวร้ายลงทุกวัน และช่องทางในการตัดสินใจของยูเครนก็กำลังแคบลงเรื่อยๆ ถึงเวลาแล้วที่ผู้นำยูเครนอย่างวโลดิเมียร์เซเลนสกี้จะต้องรับผิดชอบและตัดสินใจอย่างเหมาะสมเพื่อประเทศ คำพูดของดมิตรี เปสคอฟดูเหมือนเป็นการเรียกร้องให้ยูเครนยอมรับเงื่อนไขที่แข็งกร้าวของรัสเซียที่ปฏิเสธข้อเสนอของชาติตะวันตกในการยุติสงครามและยืนกรานที่จะยึดครองยูเครนตะวันออกส่วนที่เหลือด้วยกำลังหากการเจรจาทางการทูตนั้นล้มเหลว ขณะที่ วันครบรอบ สี่ ปีของการ ปฏิบัติการทางทหารในยูเครนที่กลายเป็นสงครามเลวร้ายที่สุดในยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองกำลังจะใกล้เข้ามาถึงก็คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียยังคงเรียกร้องให้ยูเครนถอนกำลังออกจากพื้นที่ส่วนใหญ่ทางตะวันออกและทางใต้ซึ่งเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับการหยุดยิง ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐแสดงความไม่พอใจต่อทั้งสองฝ่ายเนื่องจากไม่มีความคืบหน้าใดๆหลังการเจรจานานหลายเดือน ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนกล่าวว่าทีมเจรจาของยูเครนสหรัฐและยุโรปเห็นพ้องในกรอบแผน ยี่สิบ ข้อเพื่อยุติสงคราม ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนจากข้อเสนอ ยี่สิบแปด ข้อที่สหรัฐนั้นเสนอไว้ในตอนแรกและถูกมองว่าเอื้อประโยชน์ต่อรัสเซียมากเกินไป ทำเนียบรัฐบาลรัสเซียไม่ยอมรับการปรับเปลี่ยนใดๆแต่ทางด้านดมิตรี เปสคอฟบอกว่าการเจรจายังคงดำเนินต่อไปกับสหรัฐและบอกด้วยว่าฝ่ายยุโรปได้เจรจากับสหรัฐหลายครั้งและเป็นสิ่งสำคัญที่ฝ่ายรัสเซียจะต้องนำเสนอความคิดเห็นของตนในการเจรจาเหล่านี้ด้วย ปัจจุบันประชาชนหลายพันคนในกรุงเคียฟไม่มีเครื่องทำความร้อนท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ สิบสอง องศาเซลเซียสหลังจากที่รัสเซียโจมตีระบบไฟฟ้าหลายระลอกจนซ่อมแซมและกู้ระบบไม่ทันขณะที่การโจมตีครั้งใหญ่ช่วงข้ามคืนของวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมาที่เมืองครีวีรีทำให้อพาร์ตเมนต์กว่า เจ็ดร้อย แห่งไม่มีเครื่องทำความร้อนท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ เจ็ด องศาเซลเซียสขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนตัดสินใจประกาศภาวะฉุกเฉินภาคพลังงาน ซึ่งนำไปสู่การทบทวนกฎเคอร์ฟิวระดับภูมิภาคของยูเครนและ ตั้งสำนักงานใหญ่ประสานการรับมือวิกฤตพลังงานในกรุงเคียฟรวมถึงมาตรการพิเศษอื่นๆเช่นเพิ่มการนำเข้าพลังงานอย่างเร่งด่วนนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นความเคลื่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่สะท้อนว่ายูเครนนั้นอ่อนแรงเต็มทีสำหรับการสู้รบกับรัสเซียนั่นก็คือว่าทางด้านมิคาโลเปโดรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ของยูเครนได้กล่าวแถลงต่อรัฐสภาเพื่อรับรองการเข้ารับตำแหน่งออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีทหารยูเครนประมาณ สองร้อย นายได้ขาดราชการโดยไม่แจ้งลาอย่างเป็นทางการทำให้ทหารเหล่านี้หายไปจากฐานที่มั่นทั้งที่ไม่ได้รับอนุญาตคือถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือทหารหนีทัพนั่นแหละนะครับนอกจากนี้ยังมีชาวยูเครนอีกประมาณ สองล้านคนถูกออกหมายจับนะครับเนื่องจากว่าหลบหนีราชการทหาร คำแถลงของเปโดรอฟนับเป็นครั้งแรกที่ทางการยูเครนเปิดเผยถึงความรุนแรงของปัญหาดังกล่าวหลังจากตลอดหลายปีที่ผ่านมาเกิดกระแสข่าวลือว่ากำลังพลของกองทัพมีขวัญและกำลังใจตกต่ำและจำนวนมากได้ละทิ้งฐานที่มั่นของตนโดยกฎหมายของยูเครนกำหนดให้ผู้ชายทุกคนอายุระหว่าง สิบแปดถึงหกสิบ ปีจะต้องลงทะเบียนกับกองทัพและต้องพกเอกสารแสดงตนติดตัวตลอดเวลาแม้การระดมกำลังพลจะบังคับใช้กับผู้มีอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีก็ตาม นอกจากนี้กฎอัยการศึกยังห้ามผู้ชายชาวยูเครนทุกคนอายุระหว่าง ยี่สิบสามถึงหกสิบ ปีที่มีคุณสมบัติรับรับราชการทหารเดินทางออกนอกประเทศแต่พบว่ามีผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายดังกล่าวจำนวนหลายหมื่นคนด้วยกัน ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวภายหลังพบกับทางด้านเปโดรอฟว่ากระบวนการระดมกำลังพลของประเทศจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับเปโดรอฟนั้นสร้างประวัติศาสตร์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอายุน้อยที่สุดโดยเขาจะมีอายุครบ สามสิบห้า ปีในสัปดาห์หน้าก่อนหน้านี้เปโดรอฟดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการเปลี่ยนแปลงสู่ระบบดิจิทัลหน้าที่ดังกล่าวทำให้เปโดรอฟกลายเป็นผู้ดูแลโครงการจัดหาโดรนเพื่อการสู้รบ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเปโดรอฟระบุว่าปัญหาขาดแคลนกำลังพลยิ่งทำให้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมีความสำคัญมากขึ้นเพราะการใช้หุ่นยนต์จะช่วยลดการสูญเสียทางทหารของยูเครน เปโดรอฟยังเปิดเผยว่าขณะนี้มีบริษัทยูเครนที่ผลิตโดรนได้ถึง ห้าร้อย แห่งและอีก สองร้อย แห่งสามารถผลิตอุปกรณ์รบกวนสัญญาณและมีผู้ผลิตขีปนาวุธที่เป็นบริษัทเอกชนอีก ยี่สิบ แห่ง ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ระบุว่าหนึ่งในหน้าที่เร่งด่วนของเปโดรอฟก็คือการยกระดับองค์ประกอบด้านเทคโนโลยีภายในกองทัพ ซึ่งนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวเนี่ยครับที่น่าสนใจสำหรับเปโดรอฟที่มารับหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ของยูเครนนะครับเดิมนั้น เปโดรอฟนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเป็นเจ้าของสตูดิโอที่ใช้ในการดำเนินการจัดการเกี่ยวกับการแสดงตลกของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั่นแหละนะครับแล้วก็ เซเลนสกี้นั้นก็ดึงเข้าสู่วงการทางการเมืองโดยการนั่งตำแหน่งนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงดิจิทัลก่อนที่จะโยกย้ายมารับตำแหน่งนะครับในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คงจะต้องรอดูว่าสามารถที่จะจัดการกับปัญหาในเรื่องของ ขาดแคลนกำลังพลแล้วก็ขาดแคลนยุทโธปกรณ์ได้อย่างไรนะครับในขณะเดียวกันนั้นฝากฝั่งของรัสเซียครับคุณผู้ชมครับทางด้านฝั่งของรายได้จากน้ำมันและก๊าซของรัสเซียซึ่งเป็นเงินทุนสนับสนุนการทำสงครามในยูเครนก็ลดต่ำลงที่สุดในรอบห้าปีตามข้อมูลล่าสุดที่มีการเผยแพร่โดยกระทรวงการคลังของรัสเซีย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดขายน้ำมันและก๊าซของรัสเซียอยู่ที่เกือบ แปดจุดสี่หกเจ็ด ล้านล้านรูเบิลหรือว่าราว สามจุดสาม ล้านล้านบาทซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ ภาคอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซของรัสเซียเผชิญกับมาตรการการคว่ำบาตรจากยุโรปและสหรัฐหลายต่อหลายครั้งนับตั้งแต่รัฐบาลรัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงผลกระทบจากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งต่ำกว่าที่การคาดการณ์กันเอาไว้อย่างไรก็ตามรัสเซียยังคงขายน้ำมันและก๊าซในปริมาณมากให้กับพันธมิตรเช่นจีนและก็อินเดียรวมถึงตุรกีรวมถึงผ่านช่องทางผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเป็นการหลีกเลี่ยงมาตรการการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกนั่นเองครับนั่นก็เป็นเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสาร ทั่วทุกมุมโลกนะครับให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้ง สถานการณ์ของการเมืองระหว่างประเทศนะครับสถานการณ์ข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจรวมถึงสาระความรู้อื่นๆอีกมากมายคุณผู้ชมเข้ามาแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนช่อง THaUpdate ได้นะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองหรือว่าท่านจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนนะครับผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันและก็ในทุกๆข่าวครับ